สวัสดีครับผมพังพรพังพรครับนี่วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนบังมานครับผม วันนี้เราจะมาทำการรมผึ้งเราตามไปเลยกันนะครับนะว่าวิธีการทำมันปลือนะครับของผึ้งเส้นทางของผึ้ง ถึงเพื่อนก็ใช้หัวกรอบเป้ผมไม่ใช้ ใช้เปลือกปลากปลิ้นไม่ตัวเดียว วันนี้คนนำจับนะครับเรามีคนนำจับนะบางเองนำจับนะครับวันนี้แล้วใส่หมวกด้วยกูไม่ใส่ ไอ้หมัดนำจับนะครับ
นี่การวิธีการจับผึ้งนะครับ
มันใส่หมวกด้วยผมไม่ใส่
อ่า อันไม่ใส่ไม่อะไรเขาแท้ๆเลย ต้องลมควันก่อน
อ๋อ
อ่าลมควันก่อน
ลำดับแรกคือต้องรมควันก่อนใช่ไหม
อ่าลมควันก่อน อ่า
กูจะโดนไหมมัน
ไม่โดนบางทีไม่ได้ใส่อะไรที
เออเดี๋ยวหัวแกล่ะนู้ หัวกูไม่ได้ใส่เลยเลย
อยู่ใกล้ควันนั้นไม่โดนไม่โดน
แต่กูอยู่ใกล้ นี่น้อยกล้าตายล่ะผม ผมไปท้ายเกมไม่ได้นะครับนะผมไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน ได้เทียมนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเลือกรังแล้วใช่ไหม
โอ้หนัก อ่าเปิดเปิดฝาแล้วนี่
เออเราเลือกรังนะครับเปิดขวาเปิดขวา
โอ้หนักไหม
เยอะไหมเยอะไหม
เยอะเต็มรังเลย
โอ
อาสะอาสะเนี่ย
้ เต็มรังเลยเต็มรังเลยครับ รังอะไรครับ ของผมเต็มรังเหมือนกันนะผึ้งตอม
ฮัลโหล หนักหลายโลนี่
โอ้ยเพียบเลยเพียบเลย
โอ้
โอ้เยอะเลยเยอะเลย
อันนี้ดักท่อน
โอ้ต้อง
หน้าโต๊กนี่กว่ากูเลยเลยเลย
โอ้
โอ้บางรวมกันมาข้างผมมั้งไง <laughs> ผมไม่ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกันเลย
เอาลูกนี้
อืมงั้นหมด
นี่นะครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางกองทัพผึ้งนะครับขนาดมากเลย
น้ำผึ้งเต็มตัวเลย้
โอ ขาดไปแล้วครับตอนนี้
เกลียดอ่ะ
ดังหึงเลยครับ
อันนี้ตาตายคนเดียวนี่เนี่ย
ตัดภาพมาที่ผมครับไม่ใจได้เลย
ฮะ
Bawa ni kat atas dah.
ผมเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ
ได้เลย เกลียดอ่ะ
เพราะขนาดนี้ผมก็ขี้ขลาดแล้ว
ตัวน้ำตาเลย เก็บเก็บดูjangan dia pakai kami tak tahu.
อธิบายเป็นภาษาไทยด้วยครับ ยาวีพี่น้องฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวภาคเหนือภาคอีสาน
Aduh.
อ่าอธิบายด้วยครับอธิบายด้วย
นี่ครับน้ำผึ้งเข้าแล้วนะครับ เป็นน้ำผึ้งใสๆทั้งนั้นเลย
อืม มึงคิดว่ากูเสียวไหม <laughs>
<laughs> อาสะยากิดี
มึงคิดว่ากูเสียวไหมนี่กูไม่มีอุปกรณ์ป้องกันเลย
<laughs> ผึ้งนี้ใจดี
เออใจดีใจดีใจดี ใจดีเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับตอนนี้
อ่า
ใจดีมึงดูหัวกูใจดี เต็มเลย
นี่
ผมเข้าใกล้ไม่ได้นะครับผมไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน ผมมีแต่แมสอย่างเดียวครับโควิดกลัวแต่ผึ้งมันไม่กลัว เดี๋ยวตัดภาพมาที่หัวผมครับผึ้งเปล่าๆครับผมที่หัวผมและผมไม่มีอุปกรณ์ป้องกันนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปที่มัดต่อครับผมนั่นครับน้ำผึ้งแท้ๆที่บนหัวกูก็ผึ้งแท้ๆเหมือนกัน
พึ่งแต่
โอ้ยมึงจะมาขี้อะไรที่นี่วะ กู โอ้ยเป็นทริปเสี่ยงตายมากครับทริปนี้ <laughs> แม่ควันก็ไม่มาที่กูเลย <laughs> นี่บนผมผมเพียบเลยบางเคลียวผมผมเต็มเลยนี่
ไม่มันไปยังไง
มันไม่อยู่ใช่ไหมมันไม่ไปจริงบนหัวนี่เต็มแล้วความรู้สึก
นี่ดิ
นี่กลางหลังนี่
เนี่ยของแท้
อย่าอย่าไปจับมันเลย
อืม เพื่อพี่น้องก็เพื่อพี่น้องผมจะสู้หลังชนฝาถูกแล้วพี่น้อง ถูกแล้วพี่น้องเออ ถูกแล้วเต็มมือแล้วโอ้มันแล้ว เดี๋ยวครับอยากให้ตัวมาก่อนครับตอนนี้กำลังมันอยู่ ไอ้ยะ เพื่อพี่น้องก็เพื่อพี่น้อง
เราให้ได้กินของแท้ๆของสดๆเลย
เออของแท้ครับพี่น้องครับของแท้ กูก็ถูกแท้ๆเหมือนกัน อืม เดี๋ยวครับ
เอาหัว
ก้อยโทรมาก่อนครับผมก้อยโทรมาก่อน
เอานุ่มไม่เบียดนี่
ผมกำลังเสี่ยงอยู่
ใส่ใส่
Oh, nak balik.
ฮะ
Dia ni dah dah boleh balik.
นี่ใส่ นี่พึ่งแท้ๆ
อ่าพึ่งแต่แต่กูไม่เข้าไปเลยครับกูอยู่เทียมนี้เลยครับผมกูไม่เข้าไปแล้วเทียมนี้ก็เต็มหัวกูแล้ว
ก่อน
แท้แท้ครับของมันแท้จริงๆครับ
นี่
อ่ายวงยวงนั้นเอาไว้ชิมตัวเดียวไอ้มัดยวงที่ใสๆนั้นสักสักนิดนึงเอามาชิมตัวเดียว
อ่าได้เลย นี่นี่
เออเอาให้คาปากเลยเดียว นั่นอันนั้นแหละอันนั้นแหละเดี๋ยวไปชิมข้างนอกเออเอาเอาเลยบ้างเต็มหัวกูแล้ว
อ่า Rasa ya kok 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 ni kia. Kok ya ini.
เออพ่นมามั่งมั่งพ่นมามั่ง
นี่
โอ้ย
Ano angin dia angin itu pang angin ya. Angin dia angin. Cik ya kia.
อ๋อนั่นนั่นคือเราต้องเป่าออกใช่ไหม อ๋อนี่คือเราต้องเป่าให้ตัวผึ้งมันออกไปด้วยนะครับ ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ถูกลิขสิทธิ์ไหมกู <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ อุปกรณ์ป้องกัน ก็ไม่มี
นี่คือของแท้เลยไหม
นี่คือเสียงเพื่อพี่น้องครับผม เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เกษตรหนุกหนานนะครับผม
Kalau dua lah. Kalau dua lah tu.
Ha, ada. Boleh dulu.
Halo halo. Namanya ni ada.
นี่กี่กี่เดือนได้แล้วมันเอามาวางไว้
อันนี้ประมาณหกเดือนเจ็ด เดือน
Dah mai sini.
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวโดนเดี๋ยวกลัวจะโดนไปกินข้างนอกดีกว่า
<laughs>
กลัวโดนต่อยปาก
นี่น้ำผึ้งเดือนห้านี่
อันนี้อันนี้กี่เดือนแล้วมันอันนี้
ฮะ
กี่เดือนได้แล้ว
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนใช่ไหม
นี่ก็จะ
อันนี้เหมาะ สำหรับสวนลำไยคริสตัลด้วยใช่ไหมมัน
Lipat dua.
ใช่ใช่ใช่
สวนลำไยคริสตัลนี่เหมาะมากเลยครับผึ้งมันจะช่วยผสมเกสรและทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
เหมาะมากๆเลย
Lipat dua. Cik ibu buat luar.
นะครับ
Nak kan apa klik?
นี่ผม
Tak nak buh dah.
สุดๆแล้วครับ นะ
Nak nak dah.
ใกล้ได้เท่านี้แล้ว
Tak nak buh dah.
ไม่ไปแก้มา แล้ว
Ni badai dah. Ya buat ya buat lah banyak tu.
Ada dah. Bawa ni tak di.
Hmm, ada siap je.
นี่ใส่รวงกลับนะครับเพื่อจะให้เขาทำรัง
อ๋อนี่ใส่รวง อ่าใส่กลับไปแล้วมันจะทำน้ำผึ้งใหม่ใช่ไหม
เนี่ย จะใช่ใช่เดี๋ยวจะทำรวงอย่างนี้เลย
อ๋อ อันนั้นคือไม่มีน้ำผึ้งแล้วใช่ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้มีน้ำผึ้งแต่ว่าเราต้องเก็บไว้ให้เขามี
อ๋อหนึ่งรวงใช่ไหมหนึ่งอืมคือเราไม่ได้เราไม่ได้เอาหมดใช่ไหม
ใช่ หนึ่งหนึ่งถึงสองสองรวงสองรวง ไม่ได้เอาหมด
อ๋อแบ่งกันนะครับแบ่งกันแบ่งกันเราไม่ได้เอาหมดครับ
เราจะให้เขากินอีกเลี้ยงลูกอีก
อืม พี่น้องอย่าถามผมนะครับนะว่าผมถูกหรือยังครับถูกแล้วครับผม ผมถูกแล้วครับ
อ่ะเชือกนี่เกี่ยตักสุดเลย
มันพาหมวกมาสองอันครับให้ผมมาถ่าย
โอเค เสร็จเรียบร้อยก็ปิดเหมือนเดิม
อ๋อนะครับ อันนี้คือเราเอามาเรียบร้อยแล้วนะครับปิดกลับเหมือนเดิมใส่รวงไปให้เขากินเหมือนเดิม นะครับเสร็จเรียนเสร็จพิธีแล้วเป็นเวลาที่ผมรอคอยที่สุดแล้วครับ จะได้ออกไปจากที่นี่
เหลือเหลือมีอีกมีอีกรังนึง
เอามีอีกรังหนึ่ง
อ่า
ไอ้อย่าเอารังนี้พอมั้ง
รังนี้ไม่พอ
รังนี้ห้านาทีแล้วได้แล้ว
อ่า ไม่ ในเราต้อง คือเราเก็บไว้ในรังอยู่ตลอดไม่ได้เพราะต้องเอา
อ๋อคือถ้าว่าเก็บไว้ตลอดมันก็ไม่ไม่นั่นใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันเต็มมันจะไปมันจะทิ้งรัง
อ๋อนี่คือเคล็ดลับนะครับว่าอย่า อย่าเก็บไว้จนเต็มรังเพราะว่ามันจะไป
อ่ามันจะไป
นะครับมันไม่อยู่
มันไม่อยู่
อ่าอีกรังหนึ่งรังไหนรังนี้
รังนี้เลย อยู่ใกล้ๆเลย ระยะลงลงอยู่ว่าว่า
อีกรังหนึ่งครับอีกรังหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง
โอ้จะได้จะได้
นี่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่ต้องให้อาหาร
ตั้งไว้เฉยๆไม่ต้องให้อาหารนะครับผม
ตั้งไว้เฉยๆ ครับผม
อันนี้คือถ้าเป็นหัวเป็นอะไรนี่ล่ำเชือกสั้นครับ
อ่า
ให้มันหากินเอง
หากินเอง
นี่นะครับ
ไม่แท้เนี่ย
ของแท้ครับผมเราต้องชิมหน้ารังนะครับผม
เออ
นี่ครับพี่น้องครับได้ดังร่วงมาแล้วนะครับนะได้น้ำผึ้งยศติ้งติ้งติ้งครับผม
บังเอาถุงมาหน่อยบัง
นี่มันก็มาการันตีนะเพราะมัดมันว่างไว้ได้รังนะครับผมวันนี้กะว่าจะได้กี่ขวดได้
น่าจะได้สักสามสี่ขวดนะ
อ่าเรามาชิมน้ำผึ้งสดๆหน้ารัง
ไม่แก่เลยไม่แก่เลย
อืม
ต้องบวมปากด้วย
อืม
<laughs> แท้เลย
หวานนะไอ้ยา
อยู่ใกล้ๆกับสวนลำไยคริสตัลเลย นี่
หอมน้ำผึ้งหอมเลยหวานหอม จำได้ใช่ปากอะไรของมันตามน้ำผึ้งเหมือนกัน
เออ
อืม
เอาเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอา เอาสดๆเลยให้ย้อยเลยให้ย้อยมั่ง บีบย้อยเข้าปากเลย
อืม
โอ้เสียดายของยัง
อืม
โอ้
อื
ย้อยอย่างนั้นเลย
ม อีบอกว่าไม่ร้อยกับโน่นะ
อ่ะตอนนี้รังต่อไป
ไอ้ยะ แล้วเราไปกูเล่นแล้ว อย่างที่สองครับบางเองเรามาแล้ว บอกเดี๋ยวขายจานไหมบาง กินแล้วก็ขายไหมนี่ร่างไหม ขายไหม นึกว่าหมาฝรั่ง อืม ได้แรง หวานได้แรงออกเลย นี่รังที่สองนะครับรังที่สอง ปกติก็พึ่งมันจอบใจเปลือกมากเรื่องมัน
โอ้โหนี่รังติดผึ้งเต็มเลย นี่ที่เนี่ย บัวเดียว อ่า
เอาเอาเอาน้ำล้างมือ
อืม ทำหลังมือไม่ว่าอย่าผมปิดปากกับเปลือกปากคนอย่าเดิมช่วยเปลือกปากไอ้สัตว์นี้
นี่ก็มาแค่นู้น
แสดงว่าของแต่ใช้มาก
ตามมานี่
อืม
Baru lah ni.
นะครับรังที่สองนะครับนะตอมหน้าจอเต็มอะไรพี่น้อง มันโรคกันมันออก YouTube
Ini tu tak ada ana, ibu tua. Ano? Lebih speed dah.
อือหือ
ๆไม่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 
เป็นลูกจังแล้วรังนี้
เป็นลูก
Boleh fikir tak?
นี่ผมนี่ อุปกรณ์ป้องกันไม่มีครับนะ
Nang kapik je orang.
รังนี้เป็นลูกไหมมันรู้สึกว่า
ไม่เป็นลูกเยอะ
ลูกเยอะกว่ารังเมื่อกี้เมื่อกี้น้ำผึ้งเยอะ
แต่ว่าถึงไงเราก็ต้องเอาด้วยมันจะได้สร้างรัง
อ่ามันจะได้สร้างน้ำผึ้งใหม่ใช่ไหม
อ่าสร้างน้ำผึ้งใหม่
หนูเจ้าหนูไม่ใช่ตาได้ผมนะหนูอะไรคนเชียร์นะหนู นี่เจ้ารวนนี่แม่ก็มาเชียร์อยู่คลาดคลาดนะครับผมคือห่างๆ
ไม่งานก็โอเค
<laughs> งานเก่าแก่เจ้ารวน นี่แต่ก็ยังสวนลำไยคริสตัลสวนผลไม้นะครับเอารังไปตั้งเนี่ยมันจะช่วยผสมเกสรในโลกมันมีผลผลิตมากขึ้นนะ
ถ้าไม่รู้วิธีเดี๋ยวมีวิธีสอนให้
อ่ายังวิธีสอนนายนะครับนะแต่นี้เราพามาแลกก่อนว่ามาตั้งรังเนี่ยมันได้น้ำผึ้งจริงๆนะครับ ตกแล้วครับบางเองตกแล้ว อ่าขวางแล้วใช่ไหม ขวางตัวเลยนะ ใช่เลยอ่าเอาเล็กในออกเลยนะครับ ถ้าพี่น้องต้องการให้ตรงไหนไงนะครับให้พึ่งใช้ตรงนั้น นะครับนะ
ไม่ต้องโดบแล้วนะ
อ่าไม่ต้องโดบครับ
อะไร
อยากให้ตรงไหนใหญ่ให้พึ่งใช้ตรงนั้น นะครับนี่บางเองก็ต้องการต้นแขนกล้ามแขนใหญ่ๆเรียบร้อยครับ
ไม่
สองตัวแล้ว <laughs>
Mau masak banyak.
ของผมนี่ผมต้องการลังใหญ่ครับใช่แต่ลังทิ้งเดียว แต่ลังนี่เปล่าๆเลย
รังนี้ดุหน่อย มากระเป๋า กระเป๋ากระเป๋า aduh กระเป๋า
อืม
Aduh โอ้โห
ดูอย่างรังนี้
รังนี้รังนี้ดุ
นะ
ดุดุ
รังนี้ดูอย่างรังนี้ รังนี้ดุมากครับรังนี้โอ้โห
เชื่องเชื่องนี่
เรียบร้อยครับไปครับ
คนมึนแล้ว <laughs> มึนกับควัน
ดูนะครับรังนี้แล่แล่ที่มันวิ่งเข้ารังนะ แล่มันแค่วิ่งเข้ารังเดี๋ยวนู้นเลยจ้ะโอ้โห ดูดูมันห่วงรังครับรังนี้ห่วงรังมากดูวิ่งเข้ารังโอ้โห อ่ะต้องไปทำที่สวนมั่งแล้วทีนี้มันสวนผมสวนผมเนาะ
เนี่ย
ไม่ทำเราเราสวนผม
อืมมันทาน
คนทำเรามัน
อ่า
ดอกทำเรานี่เพียบเลย
อ๋อดีเลย
เออ
มันได้อีกรสชาติหนึ่ง
มาปลากูร้อยน้ำผึ้งไม่ได้กันละ
เราอิจฉาเว้ยฟัง เราอิจฉาคนใกล้ๆมีไม่ช่วย
ความรู้หน่อยครับ
อ่าอันนี้เป็นผึ้งตัวผู้จะเป็นสีดำนะ
อืม
อ่าแล้วก็มันจะไม่ต่อย
แล้วมีหน้าที่ทำอะไรบ้างตอนนี้
ทำหน้าที่ของเขาก็คือผสมพันธุ์
อย่างเดียว
ผสมพันธุ์ครั้งเดียวตายเลย
แล้วคนที่หาน้ำผึ้งนี่คือผึ้งตัวไหน
อ่าจะเป็นผึ้งอ่าผึ้งงาน
อืม
ผึ้งงานนี่จะเป็นผึ้งที่ดุที่ต่อย
อ๋อที่เราเห็นที่ในในสีลายลายเนี่ย
อ่าสีนี้นี่นี่ นี่เป็นเป็นเป็นผึ้งงาน
อ๋อนี่ผึ้งงานใช่ไหมอืม
เลย
นี่นะครับคร่าวๆนะครับ ถือมั้งครับผม
เอาชิมดู
หวาน นี่ครับย้อยจกๆเลย
อ่าเอ้า
แท้ๆเลยไหม
วับ อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
เอาละครับนะวันนี้ก็ได้หลายเรื่องนะครับสำหรับเรื่องผึ้งนะครับนะ วันนี้ก็ฟังนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผม
รอหีบ
เพื่อได้แจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆกับพี่น้องแรบซามนะครับ
วอแหวน
ฝากเพจนะครับนะเพจกลุ่มเกษตรหนุกหนานครับแล้วมีกลุ่มนะครับนะ กลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลา ไหนมันไหนนะกลุ่มอะไรนะกลุ่มปัตตานีอะไรนะฝากฝากฝาก
กลุ่ม อ่า
ว่าตัวนามสกุลเอาไหม
นี่นะครับอ่าของกลุ่มของผมคือเป็นกลุ่มสร้างสติครับจากมาจากปัตตานีนะครับ วันนี้มาจับผึ้งที่ จันนะ มากับกลุ่มเกษตรหนุกหนานของสงขลา ครับผม
อ่านะครับฝากไปติดตามด้วยนะครับเพจเป็นเพจด้วยใช่ไหม
ครับผมเป็นเพจเลยครับ
ชื่อชื่อเพจอะไรครับ
อ่าเกษตรสร้างสติ
อ่าเกษตรสร้างสตินะครับ นี่ก็ไปดูกันได้นะครับผม ไปแล้ววันนี้นะครับถูกกระสองสามแม่สวัสดีครับ